นะจับ ฝ่าเท้าส่วนปลายส้นเท้าชิดกันนะ กดนะกดลง นะ กดลงแล้วพับลงไปนะ อย่างเนี้ยแต่ถ้าหาว่าเราเจอผู้ป่วย แบบตึงอย่างเนี้ยใหญ่เนี่ย เราต้องโหนตัว พอโหนตัวเนี่ยเราจะเกร็งหลังนะไหล่เราจะปวดนะ เราอนุโลมให้ทำท่านี้เลย นะต้องใช้วิธีนี้เข้ามาเพราะตัวนะ เราต้องยืนเข้ามาเพราะว่าตัวก็ตัวใหญ่นะ ใช้แค่นี้มา save ตัวเรา นะ save ตัวเรานะนอกจากถ้าตัวเราใกล้เคียงกันโอเคถ้าเราก็ไม่ถึงมากนี่เราคุกเข่าทำได้นะ นะอย่างเนี้ยก่อนต้องโหนตัวโหนตัวเรามันจะเกร็งนะหน้าอกหมดเลยเจ็บหมดนะ เดี๋ยวเราก็ต้องคือต้องยืนขึ้นมา กด กดปลายเท้าลงด้วยให้สถานที่กดนะแล้วก็พับไป สลับกันซ้ายขวา นะจับ ในท่าพวกนี้ให้ระมัดระวังกลุ่มที่มีปัญหาข้อเข่านะ เข่าผิดรูปบาดเจ็บหรือ มีปัญหากระดูกสันหลังส่วนล่างตรงนี้หมอนรองกระดูกเจ็บขึ้นสายนี่ก็ห้ามทำตรงนี้นะ สลับซ้ายขวา นะเมื่อครบสามรอบแล้วต่อไปหลังเท้าไขว้กันครับกด สลับกันซ้ายขวา ซ้ายขวานะ หลังจากนั้นต่อไปนะ ไล่ เนี่ยอยู่ใต้ข้อเข่านะนี่จับหลังเท้ากดนี่มันล็อกนี้ไว้แล้วมือสอดนี่นะ สอดแล้วก็ยกเฉียง สี่ห้าองศา นะสับเปลี่ยนข้าง นะ ตอนนี้การยกเฉียง สี่ห้าองศา ลักษณะนี้นะ จากนั้นจับขาเหยียดออกไป โอเคน้องหงาย อันดับต่อไปก็คือ ไขว้ ตั้งขึ้นมาใส่ศอก ขายาวนี่เราก็เลื่อนลดลงมา ขาขวาขาเราเนี่ยสอดกดไปเท้าลงก็สอดใส่ สอดใส่ ขาเราเนี่ยต้องมั่น อะไร ฮะ ชก ไล่มา อย่างนี้นะ แบบนิ่ง
ร้านเดี๋ยวค่ะ มีแมวแล้วอ่ะ จ้าเดี๋ยวไปตกอ่ะ
แสดงว่าไม่เคยไม่เคยออกกำลังกาย ขาตึง
อืม อาเปลี่ยนท่า มันจะได้สบายตัว
นี่ก็ปีที่แล้วนะเนี่ย ปีที่แล้วตูดลอยนะ
อะไรนะ
ปีที่แล้ว
คราวที่แล้วไม่ไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่ตูดลอยอันนี้ตูดขึ้น เออไม่ใช่ ปีนี้มาออกกำลังกาย แค่นี้ไม่ย่อ
อ่า นะ
มีโชคด้วยเหรอ
นะโอเคหลังจากนั้นต่อไป ใช่ค่ะ วางใต้เข่านะเสร็จแล้วยืดข้อสะโพกจับนี่นะ ให้โยกเฉียงข้างลำตัว เนี่ย เนี่ยกระดูกเชิงกรานมันบิดออกไหมเบี้ยวอยู่ ทำให้ปวดเอวนะ ย่อ ย่อย่อไปกด ยืด หนึ่ง ยืดสอง ยืดสามอ่า เสร็จแล้วจะเปลี่ยนไขว้ขา กด ยืดหนึ่ง กดยืดสอง นะกดยืดสาม ฉะนั้นเวลาวางเนี่ยต้องวางให้กระชับไม่ปล่อย เนี่ยพึ่งลง นะ ใต้เข่าเนี่ยนะเราไปเนี่ย แล้วเสร็จแล้วตอนที่จะดึงขึ้นมาเนี่ยนะ มือเราหมอเนี่ยยื่นอย่าไปยื่นอย่างนี้นะ มืออย่าคว่ำมือให้หงายฝ่ามือ ไม่งั้นแรงดึงเราจะไม่มี งั้นต้องยื่นในลักษณะนี้อ้าวนะให้จับลักษณะอัตโนมัตินี้ จับ แล้วที่ดึงนี่เข่านี้ประคองนี่ไว้ดึงเอ็นตัวข้างหลังเอ็นตัวนี้ตรงก่อนพอตรงก็งอข้อศอก งอข้อศอกมาปล่อยแล้วก็ปล่อยเงี้ยทิ้งตุ่มหัวฟาดพื้น นะ จับ มันใจจริงๆดึงนะตัวนะ เราก็ศอกสอง ปล่อย นะ ในสามกดดึง อย่าไปดันอย่างนี้นะยืดขานั้นตึง เนี่ยงอดึงมาเดินถอยหลัง ให้เขาอยู่ท่านั่ง อยู่ที่มันไม่ยอมนะ อ่ะโอเค เอา เอามา เอ๊ะนี่คือ ในกลุ่มที่น้ำหนักเยอะใช้สิ่งนี้มานะ หลังก็บอกขึ้นเอาขายาวไป อ่านความ อันนี้ก็ปวดหลังกัน นะ เนี่ยข้อนี้เนี่ย เนี่ยข้อนะ อย่างนี้นะ
อาจารย์อาจารย์คะ
เราปวดด้านหน้าตรงนี้ด้วยบางครั้งจิ๊บๆใช่ไหม อะไร
จะถามว่าคนที่เดี๋ยวนี้คลอดลูกค่ะบล็อกหลังเนี่ยปวด เกี่ยวกับอะไร
อ๋อก็อาจมีบ้าง บางครั้งเราปวดจุดจุดนี้ด้วยใช่ไหม แล้วมาปวดตรงนี้ใช่ไหม นะบางครั้งปวดถึงเบ้าตาเลย นะ
เช้าค่ะ
นะ
ตาอยู่เช้า
เหรอเออ
ไม่
เออ ขนาดอาจารย์ยังไม่เคยรู้ประวัติของมัน ผมมาบอกอยู่แล้ว นะ โอเคนะ นะ เดินเข่าเข้ามานะอย่างนั้นพยายามอย่างนี้แยกเข่านิดนึงโอเค นะจับปลายเท้านะ กดปลายเท้าลงนะเห็นไหมเขาอ่อนมันไม่แข็งมันนะเราไม่จำเป็นต้องยืนนะ กดลงแล้วก็ค่อยพับลงไป พับลงไป นะ จับส่วนปลายพับ สลับกันนะ นะกดปลายเท้าลงพับไป นะ พับไปนะสลับซ้ายขวาหลังจากนั้นก็ไขว้นะ จับก็สนี้กด นะสลับกันซ้ายขวา นะ ลักษณะนี้ สมมติพวกเราถ้าทำนะ
ใช่
นะเนี่ยยืดนี่บาดเจ็บได้แต่คนที่มีหนา นี่พวกที่มีหนาตรงนี้นะแล้วก็กล้ามเนื้อนี่อ่อนแรงนี่โอกาสนี้ข้อนี้พลิกได้ลูกนะดังนั้นใช้วิธีนี้จะ safe กว่า นะจะ safe กว่าปลอดภัยกว่า ต่อไป นี่มันเลยใช่ไหมแล้วก็ปรับนิดนึงนะ วางล็อกใต้ข้อเข่านะเนี่ย มันดิ้นไม่ได้ออกไม่ได้ละไปจับฝ่าเท้ากดไว้ แล้วก็สอดใต้เข่า ยกเฉียงขึ้นมาสิบห้าองศาภาษานี้ นะใหญ่มากนะ แหว่งข้าง ครับจับฝ่าเท้ากดลงไปนะล็อกไปละนี่นะมันดิ้นไม่ได้ ตอนนี้ยกเฉียงห้าองศา
ขาก็เป็นแบบ
เออ นะถ้าเรามีจังหวะนี่แค่เนี่ยสองนิ้วก็ขึ้นแล้วเนี่ยนะขึ้นเฉียงเนี่ยเนี่ย ขึ้นมา อ้าว เราหงาย เมื่อนานๆเสร็จแล้วแล้วก็เนี่ย อันดับแรกนะวิธีการนี่ นะเราแตะใต้เข่า มันจะงอเนี่ยใต้เข่าปุ๊บแล้วก็วางได้ จับขึ้นมา สอง อย่างนี้สูงโหน นะอย่างนั้นเวลานวดเนี่ยไม่ว่า เราเป็นหมอผู้หญิงแล้วนักผู้ชายไหมก็ยาวเนี่ยเกี่ยววางใส่ นะเราไม่เอานะเราก็ย่อไปเนี่ยนะย่อมาเลยเข้าใจยัง อะไรนะ อะไรนะ เทนม ไม่เข้าใจ
เท้า
อ๋อ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย เราย่อนะคือยืดมาเนี่ยให้อยู่ระดับนี้จังหวะที่เราวางข้อศอกพอดีเลยมันจะมีแรงการกดนะแต่ถ้าเราบนตัวเนี่ยมันมีแรงกดนะถ้าต่ำเกินไปมันแทงลงเนี่ยมันไม่ใช่ต้องวางจังหวะวางพอดีนะถ้าสั่งวางเป๊ะเลยนะ เสร็จแล้วเราจับปลายเท้ากดลง นะมันตึงแล้วก็วางลง พอวางลงเสร็จแล้วก็โน้มตัวลง
ยิ้มอย่างนี้อย่าทำหน้า
ไปถึงสะโพกไหม โอเคนะก็เลื่อนลงมา แต่ จี้นิ่งเป็นนิดเดียว แล้วก็โน้มตัวลง เลื่อนลงไปนิ่ง นะ เราไล่ เราสามารถไล่ทั่วทั้งสามแนวนี้นะ เมื่อข้างนี้จบเรียบร้อยก็อีกข้างทำเหมือนกันนะ เช่นเดียวกัน นะเราขยับนิดให้พอดี นะฐานเราเนี่ย กดปลายเท้าลงให้มันตึง พอตึงแล้วก็โน้ม จี้ไปเลย นิ่ง ไล่ออกไป ไล่ไป กดให้นิ่งให้ทั่วทั้งสอง สองหรือสามแนวนี้เรากดได้หมดนะ หลังจากนั้นต่อไป ไขว้ เนี่ย เห็นไหมไปเจอกลางปิดเนี่ย ข้างเนี่ย ข้างฝั่งนี้ นะเสร็จแล้ว โยก นะมือกลางมือออกนะ โยกไปนะ แล้วก็ย่อ นะ นี่ประคองนะใจเย็นไว้นะไม่ให้มือหลุด สอง นะ โยก สาม นะเสร็จแล้วสับเปลี่ยนไขว้ขา เพราะมันกล้ามเนื้อสองข้างนี่จะได้ balance กัน โยก หนึ่ง นะ โยกสอง นะ โยกสาม เมื่อ